สวัสดีครับผม Kawin นะครับ ขอต้อนรับสู่ Kind Words คือวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นเกมอะไรเป็นพิเศษพิโสนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะมารีวิวแนะนำเกมดีๆ มากๆมากๆเกมหนึ่งให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือชื่อเกมว่า Kind Words นั่นเอง ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเกมได้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมนับว่าเป็นเกมแล้วกันเพราะว่ามันมีขายใน Steam ใน Steam นะครับ มันเป็นเกมเกี่ยวกับการที่เราอ่านจดหมายของคนแปลกหน้าครับ ว่าเขามีปัญหาอะไรกับชีวิตนะครับ แล้วเราก็ตอบกลับเขาไปว่าเขาควรทำอะไรยังไง ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับผมผมรู้สึกดีมากเลยที่ผมได้เล่นเกมนี้นะฮะเราจะดูฟีเจอร์คร่าวๆ คือฟีเจอร์ทั้งหมดที่มีเนี่ยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างอันแรก view request ใช่ไหมเราก็จะดูว่าเขา request อะไรมานะครับ อย่างคนนี้ก็บอกเขาเพิ่งเขาเพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่น ใครมีวิธีมีทิปอะไรแนะนำเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะปิดชื่อจริงๆไว้นะครับ สิ่งสำคัญเลยของเกมนี้เนี่ยที่เขาเน้นย้ำเลยนะฮะว่าห้ามเปิดเผยตัวตน ห้ามแปะลิงก์จากเว็บอื่น หรือชื่อ Discord หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้มันเป็นปริศนาว่าเราคุยกับใครอยู่ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย เพราะว่าเรากำลังให้กำลังใจใครสักคนหนึ่งบนโลกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ผมชอบมากเลยนะฮะอย่างอันต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้อยู่ในบริษัทมาหลายสิบปีแล้วนะครับ เขารักที่จะทำงาน แต่ว่ามันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งนะครับในปีที่แล้ว แล้วเขามีคนโดนออกไปเยอะนะครับ แม้กระทั่งคนที่เขาได้ทำงานนานกว่าเขาเองเนี่ยก็ถูกถูก lay off เหมือนกันฮะโดนปล่อยออกไปนะครับ แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจรู้สึกแย่ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในบริษัทนะครับ ที่เขาเคยเชื่อว่ามันเป็นบริษัทที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย request มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็กด reply เพื่อที่จะตอบไปว่าเราจะให้กำลังใจเขายังไง ซึ่งผมจะยังไม่ไม่ reply เขาไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมบางปัญหาของบางคนเนี่ยเขาผมมองว่ามันลึกซึ้งมากอ่ะ ผมกลัวที่จะ <laughs> ให้กำลังใจไปแล้วมันอาจจะแย่ลง แต่ว่าการให้กำลังใจเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็คร่าวๆในดู request อันนี้นะ แล้วก็ make request ครับ make request เนี่ยก็เหมือนกับที่เราดูตะกี้นะฮะว่าเขามีปัญหาอะไร แล้วมาถึงตรงนี้เราดู make request ตรงนี้เราทำ request ขึ้นมา ดูว่าตัวเราเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แบบมีอะไรไม่สบายใจ อย่างเช่นสมมติตุ๊กตาหาย <laughs> ทำกระเป๋าตังค์ตก หรือมีวันที่ไม่ดีโดนเพื่อนแกล้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เอามาคุยกันในนี้ได้เลยนะฮะเราก็พิมพ์ไปเลยว่าเราอยากระบายเรื่องอะไรนะครับ แล้วจดหมายเนี่ยมันก็จะส่งไปให้คนที่เล่นเกมนี้นะครับ สุ่มเอานะว่าใครจะได้อ่านจดหมายของเรานะครับ แล้วเขาก็อาจจะตอบกลับมา ต่อไปก็คือ say nice thing ก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่างอันนี้เนี่ยให้เราเขียนประโยคสั้นๆ ประโยคน่ารักน่ารักคุยแบบพูดถึงวันดีๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็น quote ที่เราชอบ อ่ะอย่างของผมอาจจะเป็นแบบ เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย ผมผมชอบประโยคนี้มาก เอ่อผมจะเขียนไปประมาณว่า once I've heard someone said you will learn from mistake อ่ะ ประมาณเนี้ย ก็เป็นการให้กำลังใจแปลสั้นๆง่ายๆว่าครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินมีคนบอกว่าคุณจะได้เรียนรู้บางอย่างจากสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นกับตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ส่งไป แล้วก็จะมีกวางตัวเนี้ยเป็นคนส่งคอยส่งจดหมายให้เราตลอดเลย น่ารักมากนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยที่ผมเห็น เอ่อ อีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวนะก็คือ mental health resources นะครับว่าจะเป็นขึ้นมาให้เราเข้าเว็บไปที่ hotline อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างอันเนี้ยน่าสนใจมากคือ Suicide Prevention Lifeline แปลง่ายๆก็คือศูนย์ป้องกันการฆ่าตัวตายนะครับ ของอันนี้จะเป็นของอเมริกานะ ของไทยเนี่ยกรมสุขภาพจิต ผมจำเลขไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นของออสเตรเลีย ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตให้กับเรานะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองเกมนี้สักครั้งนะ อ่า อันต่อไปก็คือ inbox นะครับ ก็คือ request ที่เราเคยส่งไปเนี่ย แล้วก็จะมีคนตอบกลับมานะครับ อ่า อย่าง อันเนี้ยผมเขียนไปว่าผมเริ่มทำช่อง YouTube ได้ประมาณ สอง เดือน แล้วมีคน sub แค่ร้อยคน แล้วผมก็บอกไปว่าผมต้องการใครสักคนที่คอยให้กำลังใจนะครับ แล้วผมก็ยังแถมไปอีกว่าเออจริงๆก็ยังสนุกกับการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็การอัปโหลดวิดีโอด้วยนะฮะ แล้วเขาก็ตอบมาว่า เฮ้ย ของบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ อย่าเพิ่งสูญสิ้นความหวังของเรา นะผมเขาแนะนำให้ผมเนี่ยไป ศึกษาเกี่ยวกับ เอส อี โอ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะว่ามันคืออะไร แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันจะช่วยให้ ช่องของของผมเนี่ยมีคนมาเห็นมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกอีกว่า it's great that you like what you are doing เขาบอกว่ามันมันเจ๋งมากเลยที่นายชอบในสิ่งที่นายทำใช้เวลากับมันแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ชื่อย่อ J แล้วก็ส่งสติกเกอร์มา เป็นไง น่ารักมาก น่ารักมาก ผมผมอ่านนี่ผมยังขนลุกอยู่เลยว่าแบบ เออว่ะ บนโลกใบนี้เนี่ย ที่ผ่านมาผมมองว่ามันมันมีแต่เรื่องเลวเรื่องเลวร้ายมาบ่อยครั้งมากนะครับ จนกระทั่งเนี่ยผมมาเจอ คอมเมนต์พวกนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครนะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ไหน แต่เขาให้กำลังใจมา แล้วมันน่ารักมาก ผมรู้สึกอิ่มกับความใจดีของคนในนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกอันหนึ่งแล้วก็ decorate decorate ก็ก็ง่ายๆครับ ก็จะเป็นอ่านี่ใช่ไหมเราจะมีห้องของเรานะครับ แล้วเราก็จะได้รับสติ๊กเกอร์จาก คนอื่นมานะฮะ เนี่ยน่ารัก อุ้ยกดได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ว่ากดได้นะ ก็แต่งห้องของเราสวยๆนะครับไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นธีมธีมห้องอะว่าเราอยากให้มันเป็นห้องธีมแบบไหนผมว่าเออแต่แบบนี้ก็ดูสวยดีนะสบายตานะนั่นก็เป็นตัวละครเรานอนตีพุง <laughs> เออน่ารักอย่างเลยนะครับ ง่ายๆฮะไม่มีอะไร แล้วก็ Screen Saver ก็มันทำอะไรได้ผมยังไม่รู้เลยก็เหมือน ให้เราแคปไปมั้งอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่แล้วมันก็จะมี quote นู่นนี่นั่นอะไรขึ้นมา ให้เราอ่านเป็นกำลังใจนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะแล้วก็สามารถเลือกธีมได้อีกว่าเป็นอะไรยังไงได้บ้างนะครับอย่างอันนี้ Twinkle มันก็จะแบบมีแค่ ดวงดาวข้างหลังนะครับ Sticker Space อ้าว ก็ไม่มีนี่หว่าเออโอเค ฟีเจอร์ตรงนี้ผมผมไม่ค่อยได้ใช้แต่ผมจะชอบฟีเจอร์ที่เหลือมากเลยนะครับ แล้วก็ more ตรงนี้ก็จะเป็น option นู่นนี่นั่น notification export file อะไรนู่นนี่นั่นนะฮะไม่มีอะไรมาก โดยรวมแล้วเนี่ย ก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับการเล่นเกมนี้เลยก็คือการที่เรา พิมพ์ข้อความดีๆไปนะครับขอเลยว่าพิมพ์แค่ข้อความที่เป็นพลังบวกให้กับคนอื่นหากเราพิมพ์อะไรที่ไม่ดีไปเนี่ยมันสามารถ report ได้ครับว่าคนนี้เนี่ยเขาทำตัวไม่น่ารักอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าณยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคนเรานะครับเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายขึ้นผมไม่ได้บอกว่ามันเพิ่งมีนะโรคนี้มันมีมานานแล้วแต่ว่าคนเราเพิ่งจะมาเขาเรียกว่าสังเกตเห็นนะว่ามันคือโรคซึมเศร้าหรือโรคเครียดอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการแพทย์ได้รับการยอมรับมากขึ้นผลสุดท้ายของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยที่ไม่ได้รับการรักษาคือการฆ่าตัวตายนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมากผมไม่ได้บอกว่าการฆ่าตัวตายอ่ะมันเป็นบาปนะผมจะไม่เอาศาสนามาเกี่ยวข้องตรงนี้แต่ว่าในมุมมองของคนที่เขา เป็นโรคนี้นะครับเขาหมดหนทางที่จะไปต่อจริงๆเขาก็เลยเลือกเส้นทางนี้เพื่อจะจบชีวิตตัวเองอะไรอย่างนี้ไปมันมัน พูดตามตรงว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆนะครับหากใครมี เพื่อนที่เขา ดาวเป็น ซึมเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้เขามาระบายกับคุณเถอะครับให้เขารู้สึกสบายใจหรือถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเขาอาการไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยไปหาจิตแพทย์เขาจะช่วยเออผมก็เลยไปหาจิตแพทย์แล้วก็โอเคชีวิตมันก็เริ่มดีขึ้นหมายถึงว่าในในด้านของจิตสภาพจิตใจนะครับ มันก็เหมือนเราป่วยอะแล้วเราไปหาหมออย่างเงี้ยมันก็ช่วยเรานะครับ และนี่ก็คือ Kind Words นะครับ ใน Steam เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นคุ้มนะ ผมว่า สำหรับใครที่ทำงานเหนื่อยๆ อยากบ่นอะไรก็บ่นไปนะครับ ขอกำลังใจจากคนรอบข้างไม่ได้ก็ขอจากใครไม่รู้แม่งเลย <laughs> นะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเกมที่อยากให้ทุกคนลองสัมผัสดูนะครับ มันไม่มีอะไรเลยก็จริงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือมันสำหรับใครที่รู้สึกไม่ดีนะครับ คอมเมนต์มาได้นะ มีอะไรคอม ถ้าไม่อยากคอมเมนต์ก็ หาช่องทางส่วนตัวติดต่อมาก็ได้ให้ผมได้พูดคุยให้เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Kind Words ก็ไป อุดหนุนกันได้ใน Steam ผมไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย <laughs> นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ นะว่าได้ซื้อเกมนี้มาแล้วแล้วได้เจออะไรมาบ้าง หรือว่าใครที่คิดกำลังจะซื้อเกมนี้อยู่ก็เป็นการช่วยประกอบการตัดสินใจให้คุณได้นะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ